แต่วันเนี้ยจริงๆวันนี้คือ วันนี้มันเป็นวันที่เขาเอ่อเริ่มต้นหนึ่งล้านชื่อหรือระบอบประยุทธ์นะ
อันนั้นคืออาจารย์ปิยบุตรพูดพูดถึงนะ
อ่าอาจารย์ปิยบุตร
อันนี้คือ
ฮะ
คือของพรรคประชาชน
ไม่ใช่วันนี้เริ่มต้น
ครับ
เขาจะล่ารายชื่อ
จริงๆจริงๆถือว่าเริ่มต้นกันหมดทุกพรรคพร้อมกันวันนี้แหละ
เอ่อที่ ที่นิติ ที่คณะนิติ
หนึ่ง
นิตินิติธรรมศาสตร์วันนี้
ที่ที่อาจารย์ปิยบุตรเคยสอนเนี่ย
อาอาจารย์ปิยบุตรกับเอ่อไม่คือก็ไม่ถือว่าอาจารย์ปิยบุตรคนเดียวอันนี้ก็รวม
คือก็ไม่เกี่ยวกับอาจารย์ปิยบุตรคนเดียวมันเป็นภาคีเครือข่ายของ
ภาคีเครือข่ายรวมทั้ง
ไอลอ
กลุ่ม
อ๋อ
เอ่อไอ
Resolution
ยิ่งชีพยิ่ง
ติม
ไอติ
ชีพ
อ่า
มด้วย
ไอติมด้วย
ฮะ
อืม
ไอติมนี่มาเต็มที่แล้วนะ
ครับของภาคประชาชนน่ะพูดง่ายๆว่าคนกลุ่มกลุ่มมีเพิ่มขึ้นมาด้วย
ครับ
กลุ่มที่เคยร่างรัฐธรรมนูญไอ้หนึ่งแสนชื่อนั่นแหละ
ทำไมมันต้อง restart วันนี้
ฮะทำไมฮะผม
ก็วันนี้เป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญหกสิบครบสี่ปีไง
อ๋อโอ้นี่ฉบับนี้เราใช้มาสี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่เนี่ยรัฐธรรมนูญหกสิบประกาศใช้วันที่
ไอฉบับแย่ๆเนี่ยนะ
เอ่อใช้วันที่หกเมษายน
มีคนคิดมีคนคิดมากด้วย
ฮะ
เออ
มันต้องคิดมากตั้งแต่วันประกาศรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้ว
ต้องฉลองใช่ไหมต้องฉลองหน่อย
เออ บางคนคิดมากว่าทำไมมาต่อต้านรัฐธรรมนูญกันวันนี้
ก็วันนี้มันวันประกาศใช้
ก็วันนี้มันครบสี่ปีไง
ฮะ
หรือคิดว่ามันเป็นวันประชาธิปัตย์เหรอ
เออ
วันนี้ก็ก่อตั้งพรรค
เออ
อ๋อวันนี้เป็นวันก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์
วันนี้ก็เป็นวันก่อตั้ง
ฮะ
พรรคประชาธิปัตย์เจ็ดสิบห้าปี อืม
ต้องฉลองด้วยเนี่ย
ครับ
เออ
คือคือคือ
อ่ะค่ะ
เดี๋ยว
ใน
บอกมาเพื่อให้ฉลอง
เดี๋ยวเอาเอาเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าคือวันนี้เนี่ย
ในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยเขาเสนอแบบสี่รอลิงอ่ะ
อ่าเขาวันนี้
ล้มโละเลิกล้าง
อ่าวันนี้หกเมษายนตั้งแต่วันที่เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปที่ห้อง แอล ที หนึ่ง นะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ฮะ
ก็คือแบบหนึ่งชื่อที่อาจารย์บอกกันนี่คือหนึ่งชื่อหรือระบอบประยุทธ์ล้มสวเดินหน้าสภาเดี่ยวโละศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระปฏิรูปที่มาอำนาจ
อืม
การตรวจสอบเลิกยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูป ปลดโซ่ตรวนประเทศอ่า
ครับ
แล้วก็ล้างมรดกรัฐประหาร
คือเอาเยอะแต่ว่า เอาง่ายๆคือไอ้สิ่งที่อาจารย์ประยุทธ์แก แกโปรโมทเนี่ย
ฮะ
ผมก็จะบอกว่ามันแก้ไม่ได้ เฮ้ยส่วนสี่ประเด็นไงประเด็นที่หนึ่งเนี่ยล้มสวเดินหน้าสภาเดี่ยว
อืม
คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องอื่นเนี่ย มันอาจจะได้แค่ตัดอำนาจสวนั่นแหละแต่ก็คือแบบอันนี้คือการตั้งเอมตั้งตั้งเป้าทางอุดมคติ
อืม เป้าหมายเลยฮะ
คือ ทำให้มันเหลือสภาเดียวไม่ต้องมีสว
โอเค
อ่าไม่ใช่แค่ตัดอำนาจ
ไอติมเขาชอบไอเดียนี้มากไม่มีสว
สองร้อยสวเรื่องนายกอ่าแล้วก็ โละศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระปฏิรูปที่มาอำนาจและการตรวจสอบคือองค์กรอิสระเนี่ยมัน
ฮะ
มันผิดมาตั้งแต่สี่สิบละ
อืมอืม
มันมันไปมอบอำนาจให้ข้าราชการแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งตกลงแล้วที่เขาจะโละสวกันเนี่ยแล้วไอ้พวกปปชพวกกกตอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาจากการสรรหายังไงอะ
ก็
คณะกรรมการสรรหาอีกทีหนึ่งอะไร
ก็สภาผู้แทนมาจากไหน
ก็ต้องไปหาวิธีใช่สภาผู้แทนนั่นแหละก็ไปก็คุยกันฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
อ๋อสภาผู้แทนนั่นแหละ โอ้ เฮ้ย สสคุมคณะกรรมการสรรหาองค์กรอิสระเดี๋ยวก็โดนพวกนี้ด่าว่า
อ่ะแต่สสมีหลายฝ่ายไง
อ๋อต้องหลากหลายหน่อย
มันมีวิธีมันไม่ใช่
อ่าแล้วก็มีวิธีการ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มี
เดี๋ยวคุณจะได้แบบ
ฮะ
ก็ประธาน
อ่าเหมือนเมื่อก่อนอะ
ก็ศาลสูงสหรัฐเขายังมาจากสภารับรองเลย
ไม่พี่ถึกแต่ผมนั่งแต่ถ้าเกิดมีการเลือกตั้งแล้วสมมติเพื่อไทยชนะถล่มทลายเลยแล้วเพื่อไทยได้เลือกองค์กรอิสระมันเลยนะคุณชูวัฒน์
มันมีมันมี
มันไม่ได้ให้
มันมีอย่างอื่นของมันมันมี
มอบอำนาจให้เขาขนาดนั้น
ไม่ผมไม่มีปัญหาผมโอเค
มันมีสิ มันมีอย่างอื่นอย่างเช่น
แล้วที่แล้วทุกวันนี้เนี่ยมันให้ศาลเลือกเนี่ยมันโอเคไหมล่ะ
ทุกวันนี้แย่แต่ว่าฉบับสี่สิบอย่างน้อยสวมันยัง
มันยังมีคณะกรรมการสรรหาบาง
แต่จริงๆแล้ว เออมันไปบล็อกอยู่ที่กรรมการสรรหาไปแล้วกัน
อ่าอ่า
คือหลายเรื่องเนี่ยมันต้องโอนอำนาจกลับไปที่สภาองค์กรอิสระพวกนี้มันไม่ต้องมีเลย
ใช่
มันก็เหมือนแบบมันก็เหมือนแบบการเสนอตั้งศาลอเมริกา
ถูกถูก มันก็ต้องผ่านประธานาธิบดีผ่านสว
มันไม่ได้บอกว่ามาจากการเลือกตั้งอะไรแบบไอ้พวกนี้มันคุมได้หมดมันเขามีก็ต้องมีเครดิตเขามีบัญชีรายชื่อการที่จะขึ้นมาการแบบขึ้นมาได้ยังไงมันไม่ใช่จิ้มมาตามใจชอบแล้วก็
ครับ อ่า
พอของของเขานี่เขาไม่ได้บอกว่าเอ่อวุฒิสภา
อ่า
เอ่อลงมติกันงุบงิบนะ
ฮะ
โหมันตีแผ่ประจานกันทั้งหนังสือตั้งแต่วอชิงตันโพสต์ไปถึง
ใช่
แอล เอ Times อะไรแบบ
ประชาชนตรวจสอบ
มันเละ ขุดคุยประวัติเต็มไปหมดคนนี้เหมาะจะเป็นศาลสูงหรือเปล่า
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็คือมันก็คือวิธีการประชาชน
ครับครับ
มันไม่ได้อยู่ที่อำนาจแบบนั้น
ครับ
อันที่สามเรื่องยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปปลดโซ่ตรวนอนาคตประเทศสี่ล้างมรดกล้างมรดกและประหาร
อืม
คือ resolution เนี่ย ก็คือเป็นเครือข่ายประชาชนเพราะอาจารย์ประยุทธ์ก็ไม่ได้อยู่ในนามพรรคก้าวไกลแล้วอืม
อืม เดี๋ยวนะอันนี้ที่เขาทำเขาล่ารายชื่อเสร็จเขาจะไปยื่นใครอะใครจะเป็นเจ้าภาพเพราะว่าผู้ซึ่งมีอำนาจอยู่ในในเวลานี้เขาเขาคงจะไม่สานต่อภารกิจนี้
ไอ้ขั้นตอนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราไปไม่ต้องไปพูดถึงหรอก เชื่อผมเถอะมันแก้ไม่ได้
ฮะ เลยต้องมีม็อบ จตุพร
มันก็คือต้องมันก็ต้องมาถึงล่าล้านชื่อนี่ไง
ครับ
เขาก็ถึงต้องล่าล้านชื่อนี่ไงก็คือ
ฮะก็หา
สร้างพลังประชาชนไง
ฉันทามติ
อืม
คุยลงชื่อกันแบบนี้โตเป็นๆเนี่ยหนึ่งล้านชื่อเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เอามันก็ต้องม็อบออกมา
ครับ
ม็อบออกมาล้านคนคุณคิดว่าเป็นยังไงล่ะ
เพื่อยึด
ฮะ
อันนี้ผมพูดนะ